เปิดตลาดใหม่ครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่แป๊ะรถบ้านนะครับ ตอนนี้เรามีรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับ เริ่มต้นจากคันนี้เลยกับ Neta ปี 2023 นะครับรถยนต์คันนี้ซึ่งผมต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ขนาดกระทัดรัดมากๆนะครับ เพราะว่ารถยนต์คันนี้นะครับเขามาใน segment เดียวกันนะครับเหมือน Mazda 2 นะครับ City ตัวแฮชแบ็กนะครับแล้วก็ตัว Yaris นะครับที่เป็นตัว 5 ประตูนะครับรถยนต์คันนี้ก็เป็นรุ่น 5 ประตูเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ข้อมูลของรถยนต์คันนี้นะครับพี่กำลังไฟฟ้านะครับหรือว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเขามีมาให้ 1 ตัวนะครับแล้วก็การชาร์จ 1 ครั้งนะครับวิ่งได้อยู่ที่ 384 กิโลเมตรนะครับพละกำลังเขาให้มาที่ 95 แรงม้านะครับนี่คือข้อมูลจากฝั่ง Neta ที่เขามีมาให้นะครับในรถยนต์คันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาพี่มาดูรอบๆคันก่อนนะครับว่ารถยนต์คันนี้นะครับน่าใช้ขนาดไหนนะครับพี่ๆคนไหนนะครับอยากจะเข้ามาลองนะครับสามารถที่จะเข้ามาลองขับได้ก่อนนะครับแล้วก็ในราคาที่ผมขายตอนนี้นะครับเพียงแค่ 249,000 บาทครับคันนี้ก็คือเป็นไฟฟ้าล้วนนะครับสามารถชาร์จไฟที่บ้านได้เลยนะครับแล้วก็ ไม่ต้องเปลืองน้ำมันเบนซินนะครับหรือว่าเติมน้ำมันเชื้อเพลิงใดๆเลยนะครับใช้ไฟฟ้าล้วน 100% นะครับมาผมพามาดูรอบๆกันก่อนนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเริ่มแต่ไฟด้านหน้าของเขาไฟด้านหน้าตัวนี้นะครับพี่ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับเป็นไฟ LED ทั้งหมดเลยนะครับในตัว ในโคมไฟตัวนี้นะครับแล้วก็ตรงกันชนด้านหน้าตรงนี้นะครับพี่เขาจะปล่อยโล่งๆไว้นะครับเพื่อที่จะระบายอากาศนะครับให้กับเครื่องยนต์การทำงานของเครื่องยนต์ของเขานะครับตรงนี้นะครับทำให้เครื่องยนต์ ไม่เกิดความร้อนจนเกินไปนะครับระบายอากาศตรงนี้ได้ดีเลยนะครับนี่คือการออกแบบของเขามานะครับ แบบนี้เลยและอีกอย่างหนึ่งนะครับรถยนต์คันนี้ได้สเกิร์ตไปรอบคันเลยนะครับชุดแต่งรอบคันนะครับได้มาแบบนี้เลยนะครับส่วนล้อของเขานะครับพี่จากที่พี่เห็นนะครับล้อของเขานะครับในตัว Neta V รุ่นนี้นะครับก็จะได้ขอบล้อขอบ 16 นะครับมาพร้อมกับยาง 185 55 R16 นะครับนี่คือขอบล้อของเขานะครับที่ใส่มาในรถยนต์คันนี้นะครับไฟเลี้ยวนะครับพี่เขาเอามาไว้ตรงซุ้มล้อตรงนี้นะครับที่พี่เห็นอยู่นะครับ นี่เลยนะครับมาไว้ตรงนี้นะครับรถคันนี้เป็นสีเทาสวยๆเลยนะครับและอย่างหนึ่งเป็นรถปี 2023 เลขไมล์อยู่ประมาณ 20,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับในรถยนต์รุ่นนี้นะครับมาดูด้านท้ายกันหน่อยแล้วกันนะครับพี่ส่วนด้านท้ายของเขานะครับก็เป็นไฟท้ายที่ดีไซน์มาใหม่แล้วนะครับสวยงามมากๆเป็นหลอด LED ทั้งหมดเลยนะครับเป็น Full LED เลยนะครับเซ็นเซอร์กับระยะถอยหลังก็มีมาให้นะครับในรถยนต์คันนี้นะครับติดตั้งมาให้แบบนี้และรถยนต์คันนี้นะครับมาพร้อมกับกล้องถอยหลังแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งเขาวางตำแหน่งไว้เหนือป้ายทะเบียนรถตรงนี้นะครับที่เขาวางมานะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ของเขานะครับรถยนต์คันนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับจะใช้งานนะครับอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างตัวรถนะครับแล้วก็ระยะห่างระหว่างพื้นถนนกับแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 165 มิลลิเมตรนะครับพอๆกันกับรถตระกูล BSUV นะครับในตระกูลเดียวกันเลยนะครับสูงพอๆกันเลยนะครับการใช้งานนะครับบนท้องถนนในประเทศไทยนี่คือหายห่วงเลย สามารถไปได้ทุกที่อย่างแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลย นะครับสเกิร์ตก็ติดมาให้รอบคันนะครับได้ไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆไปดูภายในกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าภายในของรถยนต์คันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่ผมจะพาพี่ๆเข้าไปดูภายในห้องโดยสารนะครับกุญแจที่ได้มานะครับก็จะเป็นกุญแจลักษณะนี้นะครับของเขานะครับ2ดอกนะครับไปได้ไปแบบนี้นะครับเพียงแค่เราเปิดนะครับ เราปลดล็อกนะครับรถยนต์คันนี้ก็จะสตาร์ทติดแล้วเรียบร้อยนี่ครับภายในห้องโดยสารของเขานะครับที่พี่เห็นอยู่นะครับพวงมาลัยของเขาก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับการดีไซน์พวงมาลัยนะครับระบบเกียร์ต่างๆเขาจะอยู่ที่พวงมาลัยนะครับเขาไม่ได้เหมือนกับรถ ทั่วไปนะครับที่ใช้น้ำมัน นะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับพวงมาลัยของเขานะครับก็เป็นพวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction นะครับมีแอร์แบ็กให้คู่หน้านะครับส่วนเกียร์ของเขาจะอยู่ตรงข้างพวงมาลัยด้านขวาตรงนี้เลยนะครับนี่ครับเหมือนกับตระกูลที่เป็นรถเบนซ์นะครับรถเทสลานะครับเขาก็เกียร์ของเขาก็อยู่ที่ข้างพวงมาลัยแบบนี้นะครับส่วนอีกฝั่งซ้ายนะครับก็จะเปิดไฟเลี้ยวนะครับพี่ก็จะเปิดไฟเลี้ยวต่างๆนะครับเปิดไฟหน้านะครับก็จะอยู่ ตรงด้านซ้ายตรงนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับส่วน จอบอกระยะทางนะครับบอกสถานะต่างๆของตัวรถนะครับก็จะเป็นจอยาวๆตรงนี้นะครับอยู่บนแผงคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับทำให้เวลาเรามองนะครับทัศนวิสัยต่างๆนะครับในการขับรถเราจะได้ไม่ต้องละสายตาไปที่อื่นนะครับแล้วก็สามารถที่จะเหลือบมองจากจอยาวๆตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนจอตรงนี้นะครับพี่จอประมาณ 14 นิ้วนะครับเป็นจอระบบทัชสกรีนนะครับที่เอาไว้บอกสถานะต่างๆของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ต่างๆนะครับการตั้งค่าต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้นะครับที่จะรองรับบลูทูธได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อWi-Fi ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือข้อมูลของรถต่างๆสามารถที่จะทัชสกรีนดูได้จาก ตรงนี้ได้เลยนะครับตรงจอทัชสกรีนตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อเครื่องเสียงต่างๆใดๆอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะครับสามารถวางมือถือได้2จุดนะครับก็คือจุดแรกก็คืออยู่ตรงใต้จอตรงนี้นะครับตรงนี้เลย นี่ครับวางได้จากตรงนี้นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือตรงวางแก้วน้ำตรงนี้นะครับสามารถที่จะเอาโทรศัพท์วางตรงนี้ได้เลยนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับที่วางโทรศัพท์มือถือก็อยู่ตรงนี้นะครับสามารถที่จะวางอีกตัวหนึ่งเครื่องหนึ่งได้เลยจากตรงนี้นะครับในการดีไซน์ภายในห้องโดยสารของเขานะครับพี่เขาจะใช้โทนสีดำนะครับตัดกับสีโครเมียมนะครับในการดีไซน์ทำให้รถมีความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับพี่แล้วก็พวงมาลัยก็หุ้มหนังด้วยนะครับแล้วก็เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับแต่ว่าเบาะตัวเบาะของเขานะครับสามารถที่จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ปรับเอนได้เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะปรับสูงต่ำได้นะครับในตัวเบาะของรถยนต์คันนี้นะนี่คือภายในห้องโดยสารของเขานะครับที่เขามีมาให้นะครับพี่นี่เลยนะครับส่วนเบาะข้างหลังนะครับตรงนี้นะครับตามสไตล์ของรถไซส์เล็กนะครับ ระยะตัวเบาะกับเบาะแถวที่2ตัวนี้นะครับก็จะนั่งได้ประมาณนี้เลยแต่ว่าความที่เป็นความสูงระหว่างศีรษะถึงฝ้าเพดานตรงนี้นะครับผมรู้สึกว่าเขาก็ทำมาได้ระยะที่ดีมากๆนะครับไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะครับจากการที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวเบาะของเขานะครับก็จะเป็นเบาะหนังสวยๆเลยนะครับที่ไม่มีรอยขาดนะครับยังสวยๆแน่นๆเลยนะครับประมาณนี้พี่ๆคนไหนสนใจนะครับก็เข้ามาทดลองขับดูได้นะครับที่ร้านของเรา พี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะครับสามารถที่จะเข้ามาทดลองขับดูได้ก่อนเลยนะครับสามารถที่จะเข้ามาทดลองขับดูได้นะครับที่ร้านของเรานะครับอยากรู้ว่าอัตราการเร่งออกตัวเป็นยังไงนะครับเหยียบแล้วเป็นยังเหยียบคันเร่งแล้วเป็นยังไงนะครับออกตัวปูดปัดไหมนะครับพี่ๆสามารถที่จะเข้ามาทดลองขับเป็นทางเลือกในการตัดสินใจได้เลยนะครับที่ร้านของเราร้านของเราอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับติดกับถนนเส้น346นะครับใกล้กับขนส่งเมืองปทุมธานีพี่ๆคนไหนสนใจนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือว่าอยากได้ข้อมูลแบบด่วนสามารถที่จะแบบนี้มาหาน้องเสียของผมได้เลยทุกช่องทางเช่นเดียวกันนะครับ